เอาละก่อนเขาจะไปจุดเบื้องต้นหนาบ่งข้องการก่อสร้สางตัวใหญ่นั่นเขาจะมาเบืงองยุจุดเขตเบื้องขั้วมือสินทางตัวนี้ก่อนพอน่นเฮ็ดเสินทางใหม่แ้วก็มีการปลูกต้นไม้ดอกไม้งามในกระยาขู่ว่าน้เขตด,ดังกก่าที่จะเข้าไปนี่นี่ยังหนมีบริษัทยังหนแต่มีความคืบหน้ายยังหน มีหอดเอทเอ็มีหอดมาร์กมินิมาร์ก โอ้ยนาสะอ่อนเลยมันมีการปลูกลายชุดไอหมองมือนกันกำลังเห h, ็ดใส่ใบมีการเห็ดข้อหองน้ำเส้นทางกับรถสวนกันไปมากกับสะดวกสบายกับบัทึงขันวายใหญ่แต่ว่ากับเมาะโซมกับโครงการเพราะว่ายุโซนนี่มันเป็นโซนเป็นโซนบริสัทธื่อโซนเขาเป็นไปหาบริษัท นั่นก็คือจะ่มีรถเอออารไลายมีแต่เพียงแต่รถพนักงานบริษัทเพิ่นส่วนว่าเส้นทางใหญ่เส้นทางลักแท้กกับขวงกว่านี้หลายลูกตลอดเส้นระยะเส้นทางนี่ท่านผู้ช้มมาหออจุดนี้ก็ยังมีเส้นทางตัดใหม่อีกนี่เป็นเส้นทางเบตงเสริมเล็กเป็นคอนกรีตมีห้องระบายนำ้ำเขาออกคือว่าค่อนข้างในมาตรฐาน มีหองมีคลองเห็นบ่ถือว่ากาันการสร้างเส้นทางถามีหองมีคลองระบายน้าแน่นอนถนนทนทางก็ทนทาน,นจุดกันกัเป็นเป็นนะห้องงานีจะมีการปลูกตน้นไม้กับดินเปาอย่างสี่นี่ก็แน่นอนอยู่ล้นี่นะมีบริษัทเพิ่นบดลกับตอกเสาเข็ม อาตอนนี้เ้าใส่กล่องธรรมดามันอาจจะบอหนิ่งพอบันไดธรรมสม้มเนื่องจากว่ากล่องตัวนั้นแบตหมดเอาในอีพีนี่แมนสิผ้าเลาะเบิงจุดทีวาเพิินกำลังก่อสร้างขึ้นไม่จุดไม่ว่ามียังแน่ <c oughs> นอกจากเสาไฟต้นไม้ดอกไม้ กาแมนพวกอาคารเป็นบริษัทไททันผู้ส้มในเบิงก่อนที่เขาจะไปเบิงตัวโครงการการอา่อส้สงตัวใหญ่ของเพื่อน่าหอดจุดได้แล้วจะเป็นอีพีต่อไปออยังก็บริษัทผลิตและติดตัง้งหองการผากสนามแขมใส้เสีท่าจำกัดตัวเขาเห็นเป็นตึกตัวนั้นเป็นตามที่ได้บอกและว่าชื่อบริษัทยัง นี่ดอกไฟนี่มหอดจุดนี้อีกอะเป็นเส้นทางแงกเอาอาจจะบรดเเบิดทตกโอกทุกมุมแต่ว่าสิโคเอาบางมุมให้ท่านผสมเบิงถนนสมป่าธนาะถนนมุ่งคุ้นถนนบริษัทควมวังไม้เราจำกัดอาคารห้องงานมาตรฐานสากลมาตรฐานห้องงานผลิตสางเล็กเล่าวเวียงบริษัท ยังเกาะอิสตูดิโกจำกัดอู้หลายนี่เฉพาะถน,นนเดียวทาวนพู้สมเพิ่นก็จะมีการบอกอย่างชัดเจนอันนี้คัดเปรียบไซโคนกับแมนคือพวกที่ว่าผู้ที่ว่ามีการวางแพนที่ดีน,นันละส่วนเบื้องนี้กาเยี่ยมจะปลูกดอกไม้ต้นไม้เส้นเดียวกันตอนนี้ อย่าลืมว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ว่าเอาใจใส่จากสองประเทศคือจากปโซฟโรเจีนโซปโจีนและโซโปอรลาวในการก่อสร้รสางเขตเศรษฐกิจพิเศษรวมรวมใส่สิทธาจุดนี้ขึ้นมาถึงว่าเป็นการข่าการลงทุนของต่างประเทศจีนที่เพิ่นไห้มากลง,งทุนจดทะเบียนนี่การยังก็ จอขึ้นมาอีกแล้วนี่โอ้ตาตาตาทำประตูส่มอันนี้เป็นนาณาจะแมนห้องงานห้องงานเกิดขึ้นใหม่เพิ่นจนไม้เป็นแต่ละอาคารแต่ละอาคารก็มีนัมเบอร์ก็ถือว่าเป็นห้องงานที่ใหญ่เด้อนี่นะเป็นไพที่ efendim, ทว่ากำลังโอกเบียกเบียกเฮ็ดงานท้ำโดยเฉพาะแมนผู้ที่ว่ามาแต่ เหตเวียอยุทีต่างประเทศรวกบมาพ่ามีเวียกเฮตดงานทำแ้วก็ออกจากนอกประเทศบ่รด้นนั้นั่นขอแนะน้อยุจุดเขียนีนีเด้อย,ยุจุดเขตกลมร่วมเส้เสียทานี่แมนมีโ้องการห้องงานร้ายแทๆ้ๆนี่นะเป,นเ,ปนเป็นโซนภผยโซนมั่นอีกมาลองสอบถามเบิ่งได่าขาเจ้าประกาศรับสมัครพน,นักงานกรรมกรยังต่างๆหันมาถามเพิน่น จะมีปอมย่ามบอกจะมีผู้ที่ให้ความความมือในการให้ข้มมูลต่างๆอยู่ดอกมาลดเนี่ยนี่เพื่อแหงต้องการแหงงานายเลยนี่นะเพิ่งแต่การก่อสร้างของเพิ่นนี่โอ้เห็น,นองมาสุดเขียนอยู่บนนี้สภาพเบื้องนี่เดี๋ยวขอมาโซนในจุดนี้เบิ้งนี่เขามาโซนในนี่ก็ มาเแยวนี้ก็แม่เริ่มเฮ็ดบอนทางยางแล้วนี่นะนี่ก็สิปลูกดอกใหม่ต้นใหม่คือเกา่าส่วนทึกอ,อาคา้าต้นนั้นจะแม่จะเป็นบอนผักผ้าอาศัยของพนักงานเพิ่อนนี่แหละนี่ อ,อ๋อนนี้มีแต่เพียงแต่ว่าทึกทางด้านหนา้าส่วนทางหลังทางหลังกัมีอีกได้เนี่ส่วนทางหลังกัมีเดอ้อเป็นบนอยู่ของพนักง,งาน มีก็มีตัวห้องงานบางกีเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังอู้ใหญ่ดีนี่ทันู้่มว้เปิดห้องงานขนาดใหญ่เลยแต่แท mm ้น hmm. ี <cel> ่นะโอ้อไฟตรงการเวียกกันมากน่ยไหมเห็นไหนว่ามีคนมาอยู่นะ ส่วนเมืองใน โอ้ถือว่าใหญ่ดิการกำเนิดไว้แท้ๆนี่ ป้าตัวมีลายตึกลายอาคารแต่แท้เอาสำหรับพยทีบาสองเบียร์เคี็นงานถ้ำลองมาสอบถามผูไหดเดอ้อนี่แมนเปิดการก่อสางปินประเภทห้งงานแต่ว่าห้งงานอะไรนั่นนั่นสี่สขศอมูลเนี่ยมาให้่าผู้ชมในเบื้องอีกเท่านึงจาก่าผู้ชมตัวนี้เท่ากัอยู่ทีเขียนร,รวมรวมไส้เศษฐา ประคาอันนี้ก็แมนเป็นห้องงานซึ่งวันนี้มีการก่อสร้างใหม่อยู่อีกจุดมุมหนึ่งของส่วนหนึ่งของเขตรวมร่วมเศรษฐศาสตร์ซึ่งว่าเป็นเขนตเศรษฐกิจพิเศษขนาดใหญ่ที่สุดอยู่ที่นครว,วิงนจันทร์หนืออยู่ที่ประเทศเล่าก็ว่าได้เพราะว่าเนื้อที่กค่อนข้างว่ากวงใหญ่ะนอกจากนั้นก็ยังมีหรงจักโ้องงานมีอาคารอาพาร์ตเมนต์ตึกคอนโดมิเนียมและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของต,ง,ตง,ตงตัวเมืองใหม่ กระส้มประตูเมืองใหม่หล่ทัพกระส้มสนัน่นแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประกอบก็จะมีจุดก็จะอยู่ในจุดศูนย์รวมเขตกลวมรวมสยเสถียแห่งนี้อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งสือ่อของการมาไห้ทัพกระส้มในเบงิงเพราะว่านี้ปัจจบุบันนี้ทางหงวใจหครง,งานก็เกิดึ้นหลส์สนัน่นสําหรับไพ่ที่ว่าต้องการอยากเฮ็ียอยากอยากสร้างเคลียร์อยากเฮ็ดง,งานทําอยากเฮ็ดเวียกกเลอามาสอบถามข้อมูลนําเพิ่นได้ อันนี้ก็กจะเก็บเอาผ่าปัญญาอ่าบรรยากาศของการก่อสร้างยุจุดขเขตจุดนี้ม่ให้ไม่ทันผู้สม้มในเบิงเอาสีล่องขี่รถเลาะเบิงแต่ละจุดแต่ละอาคารของการกรา่อสร้างของเพลนว่ามีตึกหน่อยไรเพียงใดแต่ว่าส่วนข้อมูลรายละเอียดชัดเจนแท้สำหรับโครงการสำหรับบริษัทหรือว่าห้องงานแห่งนี้แมนวายัางบมหูเพราว่าสอบถาม ผู้ที่อยูกก่ใกล้เพิ่นกล่ว่าเขาเจ้าสร้างขึ้นมาแต่ว่ามี่บริษัทเข้าเจ้า,า,ม,า,า,า,จามีแผนจะมาเปิดได้ไม่ไวนี่แต่ว่ากายังบ่ท่านหู้ชัดเจนว่าเป็นหรงงานหนังแต่ตามที่เบิ่งได้นี่เพิ่นจะมายเป็นนัมเบอร์นัมเบอร์ไปก็แสดงว่าตึกนี่มันจะมีอาคารหลายหนึ่งอันนี้คืออาคารที่สององงานที่สองที่สามที่สี่ที่หาต่อไป 6, กเจ็ดแปดเก้าสิบหนาจะไล่กว่านั้นเดี๋ยวทาวนผู้ชมวจะคอยคีย์หายเบื้องก่อนนี่เพราะว่ายุอีกโซนหนึ่งกับแมนเป็นอ่าโซนจุดอีกเขตเบื้องหนึ่งจะเป็นอ่าห้องงานผลิตสินส่วนอิเล็กทรอนิกส์หรือว่ากล่องจากประเทศญี่ปุน่นซึ่งมาเป็นบริษัทใหญ่ในเขามาลงทุึน ตัวนี้เองท้ากินหน่วยดาวโบพิษตามทีวันนยบายของท่านนานยกญี่ปุ่นคนใหม่ที่เพิ่นได้รับตำแหน่งมาเพิ่นว่าสิมีการขย้ายฐานผลิตจากจีนออกมาสู่อาเซียนแน่นี่นะแต่ว่าโดยเฉพาะแมนยูที่ประเทศเลาวเองก็มีแผนของทางญี่ปุ่นเพิ่นจะมาลงทุนในการก่อสร้างแต่ว่าตัวนี้เจ้าแมนหน่วยร้ายเพียงใดกับบนในใจว่าเป็นโรงงานของญี่ปุ่นแถบอ่อ แต่มาเก็บเอาผ่าบรรยากาศให้เบินเน่งก่อนเด้อเดี๋ยวสิสอบถามรายละเอียดเดี๋ยวกวนจุก่อนจะให้ข้อมูลท่านผู้ชมอีกสเทีคือออกไปห่งางแมนเป็นอนา,นาอพาร์ตเมนต์เฮ้ยบ่แมนอพาร์ตเมนต์เป็นบอนพักอาเสาของไอ้น้องกบก้อนเนอบอกไรเราบอกนิดบอกถือไปตำปรวจเพราะวอาใครหลายๆดเดี๋ยว เป็นลร้ตึกลร้าอาคารเฮนวมาสอดเขามาผีอีกป้าทุกเป็นพาทีว่าตุกเบียกตุกงานย่าสิฟ้าหน่อยมุกหน่อยใจเด้อเขาตกแสวงหาสแสวงหา บอลเฮดเวียดนี่คือาทมูโชมเพ็นนี่มีายอาคารเดาแถอผุนหะหดเบอร์เก่าเบอร์ยังโอ้สออร์ไทม์โซมอันนี้เขาก็พี่ดูเพียงแต่จุดโซนหนึ่งเฉยๆเจ้าโตไปขามไปนี่กับแม่นนะเส้นเดียวกันเอาคลิปนี้เขาเอาอใจ ช่วยให้น้องเท่าทีบา่าให้ที่า่าตัมีเบียรเกียนขั้นถ้ำในส่วนนี้ส่วนโพวิดนี่เรามาสอบทามีเบืงองเพราะว่าตามเมืองนี่เป็นพนักงานขนาดใหญ่อี่นี่น่ะเป็นบริษัทขนาดใหญ่ฉะนั้นแน่นอนเรื่องที่พักอาศัยนี่เพื่อนก็จะต้องมีนโยบ,บายให้แน่นอนอน,นี่นะอันนี้เพียงแต่โซนหนึ่งซื่อ,อ,อยังมีอีกโซนขางไปเบือนะ้องนั้น จะตอกข้อได้หลสยตัวนมาอัปเดตเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างที่เขียนกลุมรวมอย่างนี้เมนวายังบอกท่านผู้ว่ามีห้องงานเกิดขึ้นอยู่จุดนี้สนั่นมาเที่ยวนี่จึงคอยผู้ว่ามีห้องงานกําลังตั้งขึ้นใหม่แต่ว่ายังบอกท่านแต่ว่าบูู้้ว่าสื่อหยังเห็ดจะเห็ดผลิตเกี่ยวกับหยังประมาณนั้นอะไรเที่ยวซิปโข้อมูลว่าห้ยจะติดตามด้วยว่าเผนเห็ดหยัง สิบสอบถามข้าเจ้าเนี่ยอีกหนึ่งว่าโอ้มึงข้าเจ้าขุดหองระบายนำ่อนค้างวันเลิกขนาดเนี่ยทือว่าเพื่นเจ้าว่างโทรนำ่อนค้างวันเลิก